สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รถมือสอง เอ็มอีซีมอเตอร์ ตอนนี้เราอยู่กับ Yaris ไม่ใช่ยาย่านะ เป็น Yaris ปี สองพันสิบสาม คันนี้บอกก่อนทำสีมาใหม่ทั้งคัน แต่ตัวถังบางมาก ลักษณะของรถยนต์น่ะมันจะเหมือนร่างกายของคนเราอะสภาพอย่างเงี้ยน่าจะ ยี่สิบ ปลายๆ มันมีวิธีการตรวจสอบขั้นตอนยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปกัน รถรุ่นนี้เอาเครื่อง พันห้าร้อย ซีซี เติม อี ยี่สิบ ได้ ทำแรงบิดได้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันสองร้อย รอบ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า ที่ หกพัน รอบ รถยนต์เมื่อผ่านการใช้งานแล้วเราสามารถตรวจสอบได้ เหตุผลที่พูดเรื่องนี้ รถยนต์เนี่ยมันก็เหมือนร่างกายคนเราอะที่สมองเอาไว้สั่งงานก็เหมือนกล่อง อี ซี ยู หัวใจสูบฉีดน้ำมันมันก็เหมือนปั๊มติ๊กที่จ่ายน้ำมันผ่านหัวฉีดเข้าห้องเผาไหม้ ปอดทำหน้าที่ในการสูดอากาศ มันก็เหมือนกรองอากาศของรถยนต์ส่งผ่านระบบวาล์วต่างๆ เพื่อสู่เข้าห้องเผาไหม้ ไตทำหน้าที่ฟอกของเสียออกจากร่างกาย ท่อไอเสียก็ทำหน้าที่ในการเอาของเสียออกจากเครื่องยนต์เหมือนกัน รถยนต์กับร่างกายคนคล้ายๆกันทำงานเหมือนกัน แต่เราสามารถตรวจสอบได้โดยที่ตาดูแล้วก็หูฟัง ดูว่าสภาพของเครื่องยนต์มีการ รื้อไหม ถ้าเกิดรื้อหรือเพราะอะไร ท่อร่วมไอดีท่อไอเสียที่อยู่ด้านหลัง สายพานต่างๆ พวกนี้เราก็สังเกตดูได้ การยึดของลิ้นปีกผีเสื้อ ท่ออากาศ ท่อน้ำก็สามารถดูว่ามีการรื้อไหม อย่างนี้ถือว่ามีการรื้อบ้างตามระยะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นสายพาน ท่อน้ำต่างๆ เพื่อให้แบบเหมาะกับการใช้งานของแต่ละช่วง อีกอย่างที่เราดูได้ก็คือฟังเสียง แล้วก็ใช้ โอ บี ดี ทู ในการตรวจสอบชเวบ สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วก็ปิดแอร์ไม่เปิดแอร์นะ แล้วฟังว่าเครื่องยนต์มีความถี่เดียวไหม ตอนนี้คือความถี่เดียว เราก็จะใช้ โอ บี ดี ทู ในการตรวจสอบว่าค่าแรงดันหัวฉีด ความเร็วของลมอากาศที่เข้าห้องเผาไหม้ แรงดันลูกสูบ มีค่าเท่าไหร่ แล้วคิดว่าเครื่องยนต์จะใช้งานได้อีกนานขนาดไหน ก็เหมือนการตรวจเช็คร่างกาย เดี๋ยวเราไป test ระบบเกียร์กันดีกว่าชเวบ test ระบบเกียร์ ได้สปอนเซอร์มาจากเจ้าของแชมพูล้างรถ น้ำยาล้างรถ แต่มันขุ่นๆมัวๆจังวะ ทำไมมันไม่ใสเหมือนชาวบ้านกับไอ้ face shield เนี่ย อ๋อ มันมีตัว ลอกด้วยเหรอ นี่ไงแล้วทำไมมันยันน่ะ ถูกไหมเนี่ย ต้องดึงออกใช่ไหม อ๋อ ช่วงนี้ต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ มันสองแผ่นเหรอ อ๋อ โถ่เอ้ย เห็นเขาใส่กัน เราต้องเอามาใส่บ้าง อ่า โอเค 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 แม่อุตส่าห์สปอนเซอร์มา จัดให้ซะหน่อย อ่า โอ้โห ใส่วิ้ง ใส่วิ้ง ระบบเกียร์เรา test กันอย่างนี้แหละใส่ face shield ไปด้วย เอาละสตาร์ทเครื่องปรับเบาะ ให้อยู่ตำแหน่งที่โอเคที่สุดแล้ว เอาเท้าซ้ายเหยียบเบรกแล้วก็เอามือดึงเบรกมือ โยกเกียร์จาก P ไปหา D แล้วก็เหยียบคันเร่งแต่ต้องค่อยๆใครไม่เคยทำให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ารถมันจะพุ่งไปข้างหน้าไป หนึ่งพัน พันห้าเร่งขึ้นไปเร่งขึ้นไป พันห้าพันเจ็ด วิ่งไปหาสองพัน ประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง เนี่ยรอบใดวิ่งอยู่แบบนี้ รถจะกำลังเคลื่อนที่ไปแปลว่าระบบเกียร์ไม่เกิดการสลิปไม่เกิดการลื่นใช้งานได้อีกยาวแน่นอนมาดูภายในต่อกันดีกว่าสภาพภายในเราจะดูว่าร่องรอยการใช้มีการรื้องัดแงะอะไรไหมเช่นคอนโซลเห็นไหมระยะของคอนโซล ลิ้นชักเปิด เกะล่างเปิดปิดระยะชิดดี ช่องแอร์ต่างๆหน้ากาก cover ตัวเนี้ยวิทยุวิทยุปิดเปิด เปิดตัวปรับ speed ความเร็วลม ความเข้มของแอร์พวงมาลัยมีร่องรอยการถลอกเยอะไหมจริงๆก็ถือว่าตามระยะของพวกนี้ก็จะมีแบบใช้งานตามระยะระยะชิดของเสากับกระจกระยะชิดแนวตลอด option อื่นที่เขาให้มามี power outlet ด้วยอ้าวหิวหิวอยาก ขับรถไกลๆเนาะมันจะต้องมีกาแฟให้ ชุ่มชื่นหัวใจหน่อยคาเฟอีน อ้าวเป็นพันๆนะครับกาแฟประเภทนี้แม่รอไว้นานเริ่มยุ่ยแล้วนี่ วางที่คอนโซลเรื่องนี้ที่ชอบมากเลยถ้าเกิดวาง มันโดนตำแหน่งที่แอร์มันเป่า แล้วมันจะเย็นตลอดเวลานี่ดีทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับ เอ ไอเราบางคนบางครั้งเราแบบฉุกเฉินนะร้านกาแฟคิวยาวอ้าวสะดวกซื้อแล้วกันกระป๋องสีแดงๆครับได้แล้วนะสปอนเซอร์กระป๋องสีแดงๆเอ่อวางตรงนี้แล้วกันวางตรงนี้ บางคนอยาก ได้น้ำ ดื่มสักขวดหนึ่งอ้าวน้ำดื่มครับได้แล้วนะน้ำดื่มตรงนี้ก็วางได้ เก๊ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็อเนกประสงค์เลยได้ทั้งสองฝั่ง คนขับด้วยซอกประตูซอกประตู กาแฟบางครั้งกระป๋องเดียวไม่พอเอาทักสองกระป๋องอ้าวสีเขียวๆ สีเขียวๆ อ่ะวางซอกประตู ดีกว่า อ่ะหรือไม่ก็วางข้างบนดีกว่าตรงนี้ให้แอร์เป่าจะได้เย็นตลอดเวลาอ่ะก็วางได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวถังต่อกันดีกว่า ตัวถังทั้งสิบสามชิ้นเดินเคาะไปเรื่อยๆวันนี้ขอถอยหลังเรื่อยๆทั้งสิบสามชิ้นบอกก่อนว่าทำสีมาหมดแล้วทั้งสิบสามชิ้นทั้งคันเลยดีกว่าเหตุผลที่ทำสีเพราะว่าอาจจะมีริ้วรอยหรือว่า สีเก่าอาจจะมีแบบด่างพร้อยบ้างก็เลยต้องทำสีใหม่ทั้งคันแต่บอกก่อนว่าตัวถังบางทั้งคันส่วนช่วงล่างเนี่ยเราตรวจเช็คดูด้านหลังเนี่ย มีสปริงสภาพยังคงดำอยู่เลย ส่วนด้านหน้าเนี่ยขับขึ้นเนิน โยกซ้ายโยกขวาแล้วยังแน่นอยู่มาก เดี๋ยวเราไป test แรงบิดที่มันสูงสุดกันดีกว่า ชวนทุกคนมา test ขับรถที่ถนนรัตนา ช่วงแรงบิดที่สูงสุด สี่พันสองร้อย รอบ แรงม้ามาสูงสุดที่ หกพัน เหยียบส่งเข้าไป สี่พัน สี่พันห้าร้อย โอ้โห ผมชอบอย่างเงี้ย ชอบ test ดูว่าเหยียบปุ๊บ รถมันจะขึ้นได้เร็วแบบตามที่เราต้องการไหม ตามแบบเท้าไหมอะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ยไปตามมือหรือเปล่า มันหนักหรือเปล่าพวงมาลัยอ่ะ แต่คันเนี้ยขับแล้วเรารู้สึกว่ามันรถช่วงมันสั้น จะแซงซ้ายฟรืบเปลี่ยนเลนซ้ายยังไม่ได้แซง <laughs> ก็ขับไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันมันเล็กมันป้อมมันกระทัดรัดดี ก็เหมาะกับการใช้งานในเมือง สภาพโดยรวมขับสนุก คลิปนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ แชมพูล้างรถอ่ะที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมนะ ใครที่ได้ไปช่วยถ่ายคลิปไปด้วยว่ามันสะอาดขนาดไหน รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อย กิโล ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะมาก แต่ระหว่างนั้นเรามีการตรวจสอบ เพื่อจะเช็คว่าสภาพเครื่องยนต์และตัวรถใช้ต่อได้อีกยาวนานขนาดไหน ก็ตามเนื้อหาในคลิป ถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ผ่าน แอท เอ็มอีซีมอเตอร์ ถ้าเกิดชอบช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย วันนี้รู้สึกว่าหูอื้อๆมันใส่ face shield แล้วพูดไปปุ๊บ เสียงมันโดน face shield แล้วมันก็วิ่งเข้าหู หูอื้อๆแต่น่าจะจริงๆน่าจะมีแมสใส่ด้วยน่าจะดีนะ หูอื้อมากเลยคลิปนี้